เออ
โอ้
ฟังอยู่นี่ละ
พ่อพ่อหลาจังได๋หลาก็ต้องเฮ็ดยอดวิวให้พ่อคือเก่าหลาก็ต้องดันต้นฉบับของพ่อไปให้ได้ก่อนแล้วจั่งมาเอาของหลาก็ได้ยอดวิว
โอ้ของหลาแซงพ่ออยู่แล้ว
บ่แซงพ่อพ่ออย่าน้อยใจเจ้าของพ่อมีหลาอยู่ข้างๆเด้หลาก็ต้องซอยพ่ออยู่แล้วล่ะ
ของของหนูเป็นเวอร์ชัน บ่ได้น้อยใจ เออ ก็จังซั่นล่ะ พ่อช่วยหนูหนูช่วยพ่อเนาะ
แล้วพ่อหันหน้าไปทางนั้นหยังพ่อเสียใจอิหยังพ่อเป็นหยัง
หนูว่าหยังก็มัน
หลาเว้าหยอกพ่อซื่อๆ
เออ
หลาสิพาพ่อจับพันล้านเนี่ย
เอาให้มันถึงเลขก่อนนี่สิมานี่อีกสิบกว่านาทีนี่
เอ๊ะ ได้หลาพาพ่อจับ
สาธุ นี่แม่นุชฟังไว้เด้อ แม่นุชฟังไว้อีหลาวาสิพา หนูพาพ่อโจพาแม่นุชจับเงินพันล้านวะนะสาธุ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 
เดี๋ยวถาเบิ่งหลาสิพาจับหลาบ่เว้าแต่ปากดอก
เออ